เฮ้ยมีสีขาวด้วย ลืมใส่เลย
ไม่มีวันที่ดีได้ทุกอย่างแค่มีเธอกับฉันแค่เท่านั้น ตอนเหน็บหนาวหรือไม่ไหว จะไม่กลัว
สีชมพู
ที่เคยไม่ว่าทางข้างหน้ายากเท่าไหร่จะกี่วันเรื่อยรายที่พ้นไปจะมีเธอในทุกวันคอยจับมือฉันออกเดินทางด้วยกันถ้าต้องเจอกับพายุฝนฉันจะปิดร่มคืนนั้น ถ้าต้องเจอค่ำคืนเหน็บหนาวฉันจะกอดเธอเอาไว้ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะดีหรือร้าย
อ๋อ มัน มันมีสีอะไรบ้างนะคุกกี้ มีประกาศ
นี่ของผมเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยเร็วจัง
แน่
สีชมพูคือสตรอเบอรี่ชิพ
อ่า
มีเยอะกว่าปะ
เขาทำขนมอร่อยมากนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะ เขาชอบทำขนม
แน่เคยเอาไปชิมมันหนึ่ง
ใช่
วันหลังต้องไปชิมมั่งแล้วแหละ
ก็คือวันเดียวหมดกระปุกเลยไพ่เอามาให้คืออร่อยจริงนี่ครับกินคนเดียวเลยครับไม่ให้ใครแย่งเลยครับ
ขออีกสองเม็ดเสร็จแล้ว
อ่า
ไหนเอาสีม่วงแล้วกัน
นี่กระถางต้องมี
ไม่มีต้นไม้เหรอครับไหนว้าวมีแล้วต้นไม้แล้ว
นี่ครับต้นไม้ของผม
นี่มันคุกกี้เอเลี่ยนหรือเปล่า ไม่น่าจะกินได้ อะไรสีขาวเหมือนสีดำเลย เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะคนทายเข้ามาครับผมว่าผมสูงเท่าไหร่นะ แล้วจะได้รับไปเลยครับกระเป๋าจากพวกเราสองคนนะ